สวัสดี เอฟ ซี ช่องปักหมุดทุกๆท่านนะคะ ดังกันแบบว่ากระชากไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวสำหรับลิซ่าแบ็คพิงค์นะคะหรือลิซ่า Rockstar ก็ก่อนหน้านี้จะมีว่าผู้สื่อข่าวนะคะที่มีชื่อคนหนึ่งก็แล้วกันหรือสื่อของประเทศเกาหลีใต้ก็ได้ออกมาเหน็บแนมลิซ่าอะไรประมาณนั้นนะคะว่าดังเฉพาะในไทยอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าประเทศจีนเขาก็จะแบนเคป๊อปทั้งหมดเลย ถ้าใครมาเอามาถ่ายทำหรือเอาดาราพวกนี้มาไม่ขออนุญาตจะมีความผิดประมาณนั้นนะ แล้วก็ ทางคนไทยก็ได้โต้ตอบนะคะว่าคุณไม่รู้หรอว่าถ้าคุณบอกว่าดังแค่ประเทศไทยอันนั้นคุณไม่รู้เรื่องจริงแล้วเพราะว่าลิซ่านั้นนะคะได้ดังถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะ และหลังจากนั้นมาสื่อนะคะของเกาหลีก็ตีข่าวนะว่า Rockstar Lisa ประสบความสำเร็จระดับโลกถล่ม top chart หลายชาตินั่นไงล่ะนะแม่บอกแล้วทีเดียวนะว่า สื่อเกาหลีเนี่ยตีข่าวนะแต่ก็มีสื่อก่อนหน้านั้นออกมาแหมแค่สามสิบนาทีก็เป็นสิบล้านแล้วก็วิวแล้วอย่างเงี้ยนะติดทุกที่เลยทุกนั่นเลยนะเอาเป็นว่านะสื่อเกาหลีตีข่าว Rockstar Lisa เนี่ยว่าประสบความสำเร็จระดับโลกถล่ม top chart หลายชาติ จะเห็นได้ว่าข่าวของลิซ่า and เยาวราช and Thailand เนี่ยนะคะว่าทีมงานของอ่าที่เมืองไทยเนี่ยทีมงานคนไทยนะคะคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกทั้งเต้นทั้งการออกแบบท่าเต้นทั้ง location ต่างๆถ่ายทำต่างๆและเวลาจำกัดด้วยเนี่ยก็ต้องปิดถนนตรงเยาวราชก็เรียกว่าฝีมือจริงๆเลยนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาสี่วันเนี่ยนะสี่วันแล้วนะคะหลังจากลิซ่าและลิสามโนบาลร็อกเยาวราชปล่อยเพลง Rockstar นะสนั่นชาร์ตทั่วโลกกวาดสถิติสี่วันยอดชมแล้วนะ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านครั้งแหมเลขสวยจังเลยนะ หกเจ็ดเจ็ดหกเลยนะอ่าและยังคงติดเพลงมาแรงอันดับหนึ่งในแพลตฟอร์ม YouTube และ Rockstar เป็นผลงานแรกของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวภายหลังเปิดบริษัท แอล แอล โอ ยู ดี ของตัวเองนั่นเองซึ่งเป็น partner ร่วมกับ Sony Music and อาร์ ซี เอ Records นะฮะล่าสุดเมื่อวันที่สองกรกฎาคม โอเคป๊อปสื่อบันเทิงเกาหลีใต้ได้รายงานว่าลิซ่าแบ็คพิงค์ Rockstar ประสบความสำเร็จในระดับโลกกว่า top chart ทั่วโลก ก็ว่าลิซ่าแบ็คพิงค์นั้นสะกดหัวใจผู้ฟังจากทั่วโลกโดยซิงเกิลใหม่ของเธอ Rockstar นะผลงานในนามของศิลปินเดี่ยวเต็มตัวเลยเริ่มตั้งแต่การปล่อย Rockstar ด้วยการติดอันดับแปดของเพลงฮิตจากโลกทั่วโลกนะฮะของ Spotify สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในกลุ่มของศิลปินเดี่ยว K-pop ที่ทำได้โดยซิงเกิลเดียวกันนี้ยังแซงหน้าผลงานของเธอเองอย่าง Lalisa and Money ที่ทำสถิติตอนเปิดตัวไว้ที่อันดับ สิบห้า และ ยี่สิบแปด ด้วยนะคะ โดยในที่ขณะที่ประเทศบ้านเกิดนะคะของเธออย่างประเทศไทยของเรานี่แหละ Rockstar ครองชาร์ตอันดับหนึ่งในทันทีเลยนะ โดยมีการ stream ไปแล้วว่า สองจุดห้าเจ็ด ล้านครั้ง ทั้งสถิติใหม่ยอด stream รายวันสูงสุด อันดับอัลบั้มที่ปล่อยในไทยเลย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทั้งสื่อเกาหลีเนี่ยบางสื่อเนี่ยก็จะมาบอกว่าก็ดังเฉพาะในไทยนั่นแหละนะแล้วก็ลักษณะเคป๊อปไม่มีใครก็แต่งหน้าหรือทำอะไรอย่างนี้หรอกก็มีแต่ที่ไทยมีแต่ลิซ่าที่ทำแล้วปรากฏว่าเขาไม่เอาเคป๊อปบ้องแบ๊วน่ารักคิคุ อันอนุเนะอะไรอ่าสลังฮิโยอะไรนะเขาว่าไปเรื่อยนะของเกาหลีใต้กันละกันเอาแบบ rockstar แบบสไตล์ของลิซ่าของบริษัทของเขาอะนะเออว่าไงล่ะว่าไงล่ะก็ดังไงก็ดังไงนะไม่อยากจะเน้นนะส่วนมิวสิกวิดีโอ Rockstar เนี่ยยังสะท้อนให้เห็นถึงความนิยมของลิซ่าจากการกวาดชาร์ตอันดับหนึ่งในหลายประเทศเช่นออสเตรเลียอังกฤษฝรั่งเศสมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์และประเทศไทย เกาหลีใต้ตุรกีและเม็กซิโกนะนอกจากนี้ก็ยังติดชาร์ต YouTube Music Video Trending Worldwide อีกด้วยนะฮะยังได้เห็นไหมล่ะคะว่านะ All K-pop เนี่ยนะเขาก็ยังระบุอีกว่า Rockstar นำเสนอการแรปที่มี dynamic อันน่านะแล้วก็เสียงร้องที่มีพลังของเธอซิงเกิลที่โดดเด่นและ in trend นี้นะตอกย้ำถึงปรากฏการณ์ของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวนอกเหนือไปจากวงการ K-pop แหม นะคะก็อันนี้ต้องขอบคุณที่มานะคะของ All K-pop ด้วยนะคือสื่อที่เกาหลีใต้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเกลียดหรือแบบอ่าเรียกว่าอคติต่อลิซ่า อะไรอย่างนี้หรอกไม่ทุกคนนะไม่ทุกสื่อก็มีเฉพาะบางสื่อบางคนนะคะสื่อบางบางบางเขาเรียกว่าอะไรบางสื่อเท่านั้นนะสุดท้ายเป็นไงฮะคนไทยก็แหมหมั่นไส้ดูซะก่อนดูซะก่อนไม่ใช่แค่ไทยจ้านะคะนู่นเข้าไปแบบระดับทั่วโลกระดับหลายประเทศแล้วเพราะฉะนั้นนี่แหละผลงานของคนไทยสาวไทยฝีมือคนไทยนะไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นออกแบบนู่นนี่นั่นการถ่ายทำ จะบอกว่า แถมนิดนึงนะคะแอร์แถมนิดนึง เบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยนะทีมงานเนี่ยเขาบอกว่า ก่อนหน้าที่จะถ่ายทำเนี่ยฝนตกหนักมากคือเขาก็ต้องการให้ถนนตรงนั้นน่ะมีความเปียกอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าถนนก็จะแห้งไวเพราะว่าความชื้นความร้อนของถนนความชื้นก็จะหายไป ก็จะต้องมีรถฉีดน้ำเข้าไปฉีดด้วยและเวลาเนี่ยน่าจะปิดถนนประมาณอาตีสองถึงประมาณแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าตีสี่ตีห้าหกโมงกันประมาณนั้นคือไม่ก่อนที่จะสว่างนะประมาณตีสองถึงตีห้าประมาณนี้ และร้านเนี่ย ให้ร้านละสองหมื่นบริเวณนั้นนะ ก็คือแค่ แค่ไม่กี่ชั่วโมง และก็จะต้องมีว่าร้านนี้ร้านนี้จะต้องเปิดร้านนี้จะต้องปิดตามเวลานั้นอ่าแบบนั้นเลยเพื่อให้ได้แสงสีนะแล้วก็พอถึงเวลาต้องฉีดฉีดน้ำถนนเนี่ยนะเอารถฉีดน้ำเนี่ยเข้าไปฉีดเพื่อให้ถนนดูเปียกแล้วเวลาภาพแสงของทางเยาวราชมาจะสะท้อนเหมือนสะท้อนอยู่บนผิวน้ำอย่างนั้นก็จะทำให้สวยงามมากแล้วก็ เขาเรียกว่าฝีมือคนไทยทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นทีมงานถ่ายทำต่างๆให้ทันกับเวลาแล้วก็ปิดกั้นรถไม่ให้เข้ามาพอถึงเวลาก็ให้รถผ่านอะไรแบบนี้นะและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เน้นมากๆเลยห้ามมีสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเข้ามาในบริเวณถนนเยาวราชที่ปิดถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นสุนัขเป็นคนเป็นอะไรต่างๆห้ามเข้ามาเลยซึ่งนี่คือทำได้ทันเวลาแล้วก็สุดเฉียบมากเลยนะเป็นฝีมือคนไทยแล้วก็ เรียกว่าแดนเซอร์เนี่ยร่วมเป็นร้อยร้อยชีวิตนะของคนไทยทั้งหมดแต่ก็มีอยู่คนที่บอกแหมหน้าตาเหมือนตั๊กสิริพร เออนะเออก็เหมือนจริงๆแหละนะเป็นน้องที่เข้ามาทีมเต้นไม่ว่าจะเป็นการเต้นออกแบบการเต้นเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ location การถ่ายทำต่างๆแสงสีเสียงเรียกว่า โอ้โหคนไทยล้วนๆจ้ะนั่นคือ ลิซ่า ใช้ คนไทยฝีมือคนไทยสถานที่ถ่ายทำไทยนะฮะก็เรียกได้ว่า อือหือ นี่คือแสดงสปิริตต่างๆนะเรียกว่าอ่าไม่ว่าจะเป็น อ่าภาพคล้ายๆว่า จะเป็นอ่ารัฐมนตรีหรือโน่นนี่นั่นก็ได้เดินไปถ่ายทำบางคนก็แต่งตัวเดินตามรอยของลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะเสื้อผ้าอะไรต่างๆก็ เออเรียกว่าดังไประดับโลกแล้วก็เป็นการชูของความเป็นไทยด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ต่างชาติได้รู้จักความเป็นไทยคือดังยิ่งกว่าดังอะนะคือเรียกว่าสวยสะพรั่ง inner พุ่งแรงเลยด้วยนะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะติดตามปักหมุดกันเยอะๆนะคะเพื่อจะเปิดสร้างรายได้นะคะจะได้มีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนฟังขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ